ผู้ที่จะมาช่วยเหลือดูแลทุกท่านนะฮะก็จะมี อั๋นครับอ่าอั๋นนี่เจอกันประจำนะครับ เป็น ผู้หัวหน้าทัวร์จาก around the world นะครับ คุณเจมส์ฮะคุณจิมครับ ครับคุณจิมนี่เป็น เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น Penang <laughs> แล้วก็มีปลัดอยู่ด้านหลังนะครับปลัดก็จะคอยดูแลทุกท่านนะฮะผมตะเกิงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เราบินมาลงมาเลเซียนะฮะแต่เราจะนั่งรถกลับไปที่ประเทศไทยนะครับ <laughs> เราจะนั่งรถกลับไปที่ประเทศไทย ก่อนที่จะ ท่านใดที่มาเที่ยวกับเราเป็นครั้งแรกบ้างครับจากตะวันออกผ่านพ่อค้า
ไปเที่ยว Betong กันครับ
ชาวอินเดียนะฮะแล้วก็เข้าไปทางยุโรปเนี่ยผ่านทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะ แล้วก็พอผ่านไปปุ๊บเนี่ยพ่อค้ารายใหญ่ที่ทางยุโรปเนี่ย ก็คือเวนิสนะฮะเพราะฉะนั้นเวนิสก็กลายมาเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในยุโรปจากการค้าเครื่องเทศจากภาคจากตะวันออกนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย เวนิสก็ร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นมา แล้วเวนิสต้องซื้อจากพ่อค้าคนกลางก็คือ ชาวแขกซึ่งเขา ครองพื้นที่เดินเรือระหว่าง อินเดียเนี่ยกับทางยุโรปนะฮะมันก็จะมีชาวมุสลิมเนี่ยปิดพื้นที่ตรงกลาง ถัดมาเนี่ยนะฮะ หลังจากที่เวนิสยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย มันก็เกิดปัญหาว่า ความต้องการ ไอ้พวกเครื่องเทศเนี่ยมันสูงขึ้น ประเทศอื่นๆเนี่ยไม่สามารถที่ค้าขายแข่งเวนิสได้เพราะว่าเวนิสผูกขาดเส้นทางการเดินเรือ เสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่าโปรตุเกสเนี่ย ให้นโยบายกับบรรดานักเดินเรือเนี่ยหาทางที่จะมา อินเดียให้ได้ แต่ก็ปรากฏว่าโคลัมบัสเนี่ยไปเจอเวสต์อินดีสก็คือไปเจออเมริกาแต่มันมีนักเดินเรืออยู่คนหนึ่งชื่อว่าวัสโกดากามา ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เนี่ย เขาเดินเรืออ้อมแหลมกู๊ดโฮป มาถึงอินเดีย โปรตุเกสมาถึงอินเดีย แล้วเป็นมหาอำนาจยุโรปชาติแรกที่เข้ามาถึงเอเชีย และเมืองที่เข้ามาครองก็คือมะละกา มะละกาของมาเลเซีย มะละกาเนี่ยถูกโปรตุเกสครอบครองเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆนะฮะ หลังจากนั้นฮอลันดาก็มา ฮอลันดาก็ไปยึด ปัตตาเวีย ปัตตาเวียปัจจุบันก็คือจาการ์ตา เพราะฉะนั้นอินโดนีเซียก็ตกเป็นของฮอลันดา มาเลเซีย มาลายู โปรตุเกส โปรตุเกสครองครองมาลายูเนี่ยก็คือเมืองมะละกาที่อยู่ใต้ลงไปนิดนึงเนี่ยนะฮะสี่ร้อยกว่าปี เสร็จแล้วถัดมาอังกฤษ อังกฤษมาถึงเกาะหมาก เมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆเกาะหมากก็คือเกาะ Penang เกาะนี้เลยคือเกาะหมาก เป็น เป็นประเทศสลาดของประเทศไทยอยู่ด้วยในยุคนั้น แต่อังกฤษ ก็กลับมาครอง Penang อีกในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ก็ ตั้ง Penang ขึ้นมาเป็นเมือง หลังกรุงหลังหลังกรุงเทพไม่กี่ปี นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มาลายูเอ่อมะละกาเป็นของโปรตุเกส ปัตตาเวียหรือว่าจาการ์ตาเนี่ยเป็นของฮอลแลนด์ Penang เป็นของอังกฤษ มะนิลาเป็นของสเปน
เปลี่ยนไม่เป็น
ฮอยอัน <laughs> เป็นของฝรั่งเศสนึกออกไหมฮะมันก็จะมาอย่างเงี้ยคือหลังจากที่ วัสโกดากามาเนี่ยเจอเส้นทาง อ้อมแหลมกูดโฮปมาที่นี่ได้เนี่ย เพราะนั้นมหาอำนาจจากยุโรปก็เข้ามานี่หมดเลย เพราะนั้นเมืองที่เราจะเที่ยวอยู่ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาที่ถึงเนี่ยก็คือ มันมีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องพวกนี้เป็นหลักนะฮะและหลังจากที่โปรตุเกสเขาเข้ามาทางอินเดียได้เนี่ย เวนิสก็ มีคู่แข่ง ก็คือลิสบอน ลิสบอนเนี่ยกลายเป็นเมืองที่ค้าขาย สินค้าที่เป็นเครื่องเทศเนี่ยรวยอันดับ รวยแซงเวนิส รวยแซงเวนิสเลย และหลังจากนั้น ไม่นานนัก อัมสเตอร์ดัมเนี่ยฮอลแลนด์ก็ตามมา ตามมายึด ยึดชวา และหลังจากนั้น อัมสเตอร์ดัมก็แซง โปรตุเกส เป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของการค้าเครื่องเทศ นะฮะเพราะนั้นเมืองที่เราจะอยู่ในช่วง สามสี่ วันเนี่ยหลังจากกลับจาก Betong แล้วนะ เราก็อยู่ในเขตเหล่านี้โดยเฉพาะยิ่งที่ Penang ก็จะเป็น อังกฤษล้วนๆเลยนะฮะมะละกาเนี่ยยังมีอังกฤษโปรตุเกสฮอลแลนด์ไปครองเขาอยู่แต่ว่า Penang เนี่ย อังกฤษล้วนๆ แต่ว่าอังกฤษเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการใช้ Penang เป็นเมืองท่าค้าขาย เหมือนมะละกาเหมือนที่อื่น อังกฤษก็เลยย้ายไปสิงคโปร์ เพราะนั้นสิงคโปร์ก็ถูกอังกฤษสร้างขึ้นมาจนกลายเป็นเมืองที่โดดเด่นกว่าเพื่อนแล้วก็ มาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ต้องถือว่าอังกฤษ ทำให้สิงคโปร์เนี่ย ยิ่งใหญ่ที่สุด ในบรรดาเมืองที่เคยถูก ที่ถูกชาติยุโรปเข้ามา ครอบครองทั้งหมดนะในแถบนี้มีปัญหาอย่างนี้นะฮะก็คือชาวมาเลเซียเนี่ยปกติเป็นแขกประจำของหาดใหญ่สุไหงโกลก Betong นะฮะ แต่เขาข้ามไปเนี่ยเขาต้องเสียอีกประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยบาทเพื่อที่จะเสียค่าประกันนะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็ยังรออยู่พอยกเลิกแล้วเนี่ยอย่างที่พี่เจมว่าเนี่ยนะฮะพอวันที่หนึ่งไปเนี่ยการข้ามเข้าไปทางโน้นเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเงินตัวนี้นะฮะเขาก็คาดว่า เมืองทุกเมืองที่อยู่
ไทยนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับอร่อย ในโลกนี้นะครับอันดับหนึ่ง number one
คุณ เจมส์นะคุณเจมส์เป็นไกด์ท้องถิ่น
อันนี้ยอมรับไหม ยอมรับไหม ยอมรับนะขนาดไม่ไม่ใช่ผมปากหวานนะครับไม่ใช่เช้าเช้าปากหวานนะครับไม่ใช่นะแต่ว่าเรื่องจริงเพราะว่าทุกทุกคนหรือก็ทั่วๆไปนะครับก็บอกว่าอาหารไทยนะครับแต่ว่า ท่านที่มาเที่ยวนะครับ Penang นี้นะครับหรือก็ทั่วๆไปที่มาเลเซียนี้ครับ ผมขอแนะนำอดหน่อย อดอะไรเออใช่ใช่นะนี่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 พอดีอันที่หนึ่ง ตอนนี้นะครับก็เรามีสองเอ่อเส้นเลย นะครับสองสายเลยนะครับก็สะพานที่หนึ่งแล้วก็สะพานที่สอง นะครับซึ่งเอ่อสะพานที่สองนะครับจริงๆเราถ้าเราไปทาง เอ่อทิศ ใต้มาเลเซียหรือก็ไปกัวลาลัมเปอร์พูดง่ายๆนะครับก็ไปกัวลาลัมเปอร์หรือไปเกนติ้งนะครับเราอาจจะนะครับนำท่านไปใช้สะพานที่สอง นะครับแต่ที่เราไม่ไป ที่เราไม่ไปทิศใต้นะครับเราก็จะไปทิศเหนือนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับเราก็ใช้สะพานนี้สะพานที่หนึ่งนี้นะครับสร้างนะครับถูกสร้างนะครับเมื่อนะครับคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบาม นะแปดสิบสามถึงแปดสิบหกนะครับสามปีสามเดือนนะครับแล้วบริษัทที่ได้โครงการนี้นะครับก็คือฮุนได
ฮอนได
ฮุนไดก็คือบริษัทของ เกาหลีใต้นะครับแล้วขณะนั้นนะครับก็งบประมาณนะครับที่ สะพานนี้ถูกสร้างนะครับก็ ประมาณสะพานที่สองก็มีวางแผนว่าจะให้แวะแต่ว่าสุดท้ายงบประมาณไม่พอ
สะพาน Penang ที่หนึ่งสะพาน Penang ที่สอง สิบสามกิโลเมตรกว่า
แล้วผมก็เลยว่าเออผมก็เลยบอกว่ายกเลิกเลยยกเลิกเลยนะครับไม่ต้องให้แวะเลยแต่พูดถึงที่นี่นะครับก็เชื่อมนะครับเกาะ Penang นะครับ ไปที่แผ่นดินใหญ่ นะครับถ้าถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนที่ไม่ต้อง เปิดอะไรไม่ก็เพราะว่าสูงจากระดับระดับทะเลนะครับหนึ่งร้อยเมตร เรือผ่านได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ไม่มีเรือใหญ่ๆผ่านที่นี่เลยนะครับ <laughs> ถ้าถ้าสิงคโปร์ก็มีนะครับเป็นศูนย์คมนาคมนะครับสินค้าแต่ที่นี่ไม่มีเพราะว่าเท่าที่ ท่านเห็นนะครับ ทะเลนะครับน้ำทะเลนะครับจริงๆท่านอยู่บนช่องแคบมาลากา
อืม
ซึ่งนะครับ ท่านไม่ต้องถือว่าเออถ้าจะเราจะเห็นถ้าเราจะเห็นช่องแคบมาลากาเราต้องไปที่รัฐมาลากาใช่ไหมโดยส่วนใหญ่ก็คิดอย่างนั้น แต่คนก็อาจจะ เอ่ออาจจะคิดอย่างนั้นแต่ตอนนี้นะครับพอดีเราก็ใช้สะพานนี้เราก็วิ่งนะครับเราก็เล่นผ่านนะครับบน ทะเลช่องแคบมาลากาทีเดียว ซึ่งท่านแน่ใจเราก็จะเติมเท่าไหร่แล้วบอกกับแคชเชียร์ และแคชเชียร์ก็ควบคุมโดยคอมพิวเตอร์นั่นแหละคอมพิวเตอร์ก็ สุดยอดก็คืออย่างนี้นะควบคุมโดยคอมพิวเตอร์แล้วก็เราก็เดินกลับมาที่รถเราเราก็เติม
เป็นแนวคิดของมหาเดชนะฮะ
แล้วใหม่ๆที่เรานะครับ
กำลังใกล้เข้าเข้าด่าน
กับ บูเกะก็อยู่อีกด่าน นะฮะ
เหนือสุดของ
เรามีอีกด่านหนึ่งก็คือปาดังเบซา
Penang นะเราเราจะเข้า
เคยเคยได้ใช่ไหมปาดังเบซาปาดังเบซากับกะเลียงนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับปังฮูรูที่นี่ปังกาลันปูรูนะครับกับ
ใต้สุดของสยาม
Betong โอเคไหม
โอเค
ร้านญี่ปุ่นแต่ตอนนี้ยิ่งมายิ่งเจริญนะครับเจริญอย่างไร คืนนี้เราก็สองเราสองคนนะครับก็มานอนที่นี่บริเวณนี้นะครับเพราะว่าพอดี ไม่ได้จัดนะครับรอบบ้านนี้เข้าไปที่เมืองไทยนะครับก็ที่ฟังมาก็คือจากรถตู้ใช่ไหม จากรถตู้แล้วนะครับก็ เพราะว่ายังไม่ ยังไม่เสรีเท่าที่ก่อนหน้าโควิด แต่ก็
วันเดียวอยู่สองประเทศนะ ครับ
ก็ขณะนี้เราก็ถือว่าวีไอพี
นี่คือรถแวนที่มาคอยอยู่นะครับของเรา
นะครับเพราะปกติทุกคนต้องลากกระเป๋า ผ่านศุลกากร
ต้องถ่ายค่ะ
อะไรจ๊ะ
เขาเรียกว่าเซลฟี่ไม่เป็นนะเซลฟี่ เซลฟี่ไม่เป็น
อะไรก็นี่นี่ดีแล้วก็กดแล้วกดอ่ะ
มันต้องไปทางไหนอะ
เรากดได้เอากดดิเองสองเครื่อง
ไม่ใช่ต้องเซลฟี่ให้เห็นตรงนี้ด้วย
อ๋อเอาเลย ของเรารถ ตู้เบอร์ห้า